เฮ้ย ทอดไก่ครับ อันนี้มาเที่ยวบ้านครับผม ต่างจังหวัด ทอดไก่ตำบักหุ่งสู่เด็กๆ กิน เด็กๆ มีแหล่มาเบิ่งนี่ เฮ้ย เฮ้ย มีแหล่ เบิ่งขาแหน่ โชว์ขา โชว์ขา
ของแท้
ไปเฮ็ดหยังมานี่
รถล้ม
รถล้ม รถหยัง
รถจักรยาน
รถจักรยาน ทอดไก่ เสีย โอ้ นอน นอนสับหลาบกันอยู่
ทอดไข่ ทอดไก่นี่แหละ
เออ เด็กๆ ทอดไก่สู่เด็กๆ กิน เด้อ เดี๋ยวตำบักหุ่งย่างหมู กินข้าวแลงนำกันเด้อครับผม แซ่บๆ เนี่ยบรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเราครับผม ที่นี่ศรีสะเกษ
เอามีดแหล่เป็นไผ
เออ มีแหละ
คือให้หนาเปิ้นเปิ้นพอดีเลย
เฮ้ย มีแหละ
อะไรวะ
มีแหละขี่ มีแหละขี่รถซิ่ง
โคตรเด่นเลยอะ คนอื่นเขาหน้าบูด คุณกี่ยิ้มออกตาว่ามีเลยอะ
เฮ้ย อย่ามานั่งแทนที่ติล่ะ
โอ้
ไปพวกเมนูเฮา ทอดไก่ ตำบักหุ่ง ย่างหมู
แม่ ใส่อีหยัง มันเป็นหมูหยองกับพริกเผาอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกลับชลบุรีครับ ได้มอเตอร์ไซค์สองล้อครับผม SR 400 อันนี้เฮ็ดแนวกินสู่พ่อแม่กินนะครับ เออ หนึ่ง สอง หมอบเนี่ย ยาย ยาย หมอบเนี่ย หมอบเนี่ย หมอบ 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 เออ ของแท้
เอาเด็กแรกเกิด
เอาเด็กแรกเกิด อ๋อ
เนี่ย สะอาดถูกหลักอนามัย
ถุงละ 20
มันสิอยู่ได้ดนปานใดนี่ คันเฮาซีลไว้แบบจั่งซี้
อยู่ได้ดน
ผักเหี่ยกัน
เป็นเดือนได้
จนเฮาสิ ครับ อยู่แช่เย็นนั่น
จนกว่าลมเข้าบ่
ถ้าเราจะกินเมื่อไหร่เราแกะนะ แกะแล้วมัน
แกะแล้วมันสิจั่งสิเสีย
ใส่ตู้เย็นเอาไว้ทั้งหมด
สั่งขีดนำบ่นี่
เอา
สองหน่วยจักโลนี่
เคิ่งโล
อ๋อ สี่หน่วยโลหนึ่ง
เราตัวนั้นโลบ่ถึง ต้องมาฟังพี่
อ๋อ
แล้วเขาจะมา เขาจะไปกรุงเทพฯ เขาจะมาสั่งต่างหากนะ
ใครล่ะ
พนักงานกรุงเทพฯ
อ๋อ
เขาโทรมาสั่ง
มันดูดลมออกก่อน มันดูดลมออกก่อน
สิลมมันนี่ปาก เอามา มันอยู่ไม่ไกลนะ รถใคร รถใครมาแล้วนะ
อ๋อ
มาอุ่นหัวมาแล้ว รถใครมาที่สวนไง
เป็นการถนอมอาหารนะครับ การซีลสุญญากาศนี่เป็นการถนอมอาหาร เก็บอาหารให้อยู่ได้ดน กินได้ดน นี่ คันแม่นคืออยู่โรงงานเด้ ได้ดึงพร้อมเด้นี่ ดึงให้มันดูดแล้วลม
มันทอดดึง ตัวนี้สิหลุดออกบ่ได้
เออ